ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้กำลังเตรียมตัวครับ เตรียมตัวออกเดินทางครับ เดินทางต่อมื้อนี้ไปนาเชือกครับอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ บอลขออนุญาตปั๊มลมสตาร์ทเครื่องปั๊มลมสักครู่ครับพี่น้อง พาเอาเดินทางต่อไปสารคามครับระยะทาง200กว่าโลครับ ครับ ปั๊มลมครับ ปั่นลมไว้ให้เต็มครับแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางครับ ออกเดินทางประมาณ8โมงครับ8โมงตรงครับ โดยว่าถ้าพร้อมก็ออกก่อนครับนี่ก็ ทางด้านเวทีเฮากับตอนนี้นี่ ทีมจอ LED ครับเสร็จแล้วครับ ทีมฉากทีมประดับกำลังเร่งมือเก็บของครับ ตามโดยทีมเวทีครับ บรรยากาศ เมื่อคืนนี้ บอลบ่ได้ออกมาเลยครับเมื่อคืนนี้บ่ฮู้ว่าคนหน่อยคนหลายปานใดครับ บรรดานักเรียนก็อันนี้เริ่มทยอยกันมาโรงเรียน รถนี้ ลูกๆก็ อาบน้ำอาบท่าแล้วก็นั่งรอครับเพราะว่า บ่มีร้านค้าครับต้องรอออกไปด้านนอกครับ ต้องรอไปเขาเซเว่นครับ ทีมฉาก จอ standby แล้วครับเสร็จเรียบร้อยก็รอ จะมาออกด้านนี้ครับค่อนข้างจะแคบ น่าจะออกยากสักหน่อยครับขนาดตอนเขามันยังต้องเบียดคักเลยครับเบียดมาจนฮอด มุมปูนเลยครับ ต้องให้ท้ายสูงขึ้นก่อนครับ ค่อยจะเบียดเบียดมาแล้วก็ม้วนออก เป็นบรรยากาศครับยามเช้าครับ ตอนนี้ 7:40 ครับ กำลังเร่งมือเก็บของกันเลยครับพี่น้อง ทีมเวทีกำลังเคลื่อนเข้ามาครับ เคลื่อนมาเก็บหานมีก่อนครับ แล้วก็ไปเก็บเวทีต่อครับ ให้ทีมประดับเก็บฟอหน้าครับ ให้ทีมประดับเก็บฉากเก็บฟอหน้าเสร็จครับ ทีมเวทีก็จะเข้าไปรื้อถอนเวที เพื่อเร่งไปตั้ง อยู่อำเภอนาเชือกครับ จังหวัดมหาสารคามครับ เนี่ยไปแล้วครับ ทีมจอ LED ครับ เดินทางล่วงหน้าไปก่อนครับ ค่อนข้างจืนเลยครับ ด้านหน้าครับนี่เมื่อคืน เหยียบหลายๆก็มีโอกาสครับ มีโอกาสติดได้ครับ พออาทิตย์มาแล้วครับ ฮะ <laughs> นักเรียนก็เริ่มทยอยมากันแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้เมื่อเป็นวันเปิดเรียนเป็นวันธรรมดาครับ บรรยากาศสดๆเลยครับยามเช้าครับ น่าจะเบียดต้องเบียดหลายพอสมควรครับ กว่าจะอวยหน้าได้ครับ เบียดหลายก็ระวังเสาไฟฟ้าครับตอนนี้ ก็ถือว่าการออกลำบากแหน่จักหน่อยครับ ทางค่อนข้างจ้อครับ แล้วก็รถยาว รถเฮาค่อนข้างจะยาวนำครับ ตอนนี้เพิ่นก็พร้อมแล้วครับ รอเฮาขยับอย่างเดียวครับ ตอนนี้ คือย่างวนนี่คือรอเฮาขยับบ่หรือจั่งใดบ่ฮู้คือกันครับ เพราะว่ารอลมอยู่ครับ ตอนนี้ลมบ่ทันเต็มครับ บรรยากาศดีแฮงครับ ยามเช้าครับ บ่ได้ไปถ่ายวิวมุมสูงให้พี่น้องได้รับชมครับ ตื่นขึ้นมาก็มาเก็บของครับ ล้างหน้าล้างตา อาบน้ำอาบท่า แล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางกันต่อเลยครับ ครับ มีเวลามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคลิปนี้คลิปหนึ่งครับ นะ อีกที่หนึ่งครับนะครับ บ่ฮู้ว่าระหว่างทางเขาจะได้ถ่ายบ่ครับ หรือบ่ก็เจอกันหน้างานเลยครับ อำเภอนาเชือกเลยครับ เสียงบอลอาจจะเบาๆ เนี่ยครับ ขออภัยพี่น้องหลายๆ ครับ ว่านก็ตากฝนแหน่จักหน่อยอยู่ครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ